สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่ให้การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาในช่องทาง YouTube ก็ดี หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมีน แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก่อนเข้าเรื่องคลิปนะครับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ หากทุกท่านนั้นมีโอกาสรบกวนเข้าไปเยี่ยมชม Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงของผมด้วยนะครับ ในนั้นก็จะมีบทความดีๆในด้านโหราศาสตร์ หรือเป็นโพสต์ที่น่าสนใจ รวมถึงบางทีมีการพยากรณ์นอกเหนือจากใน YouTube ผมก็จะลงไว้ในเพจร้อยดาวกระทบดวงครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกๆท่านด้วยครับ มีโอกาสเข้าไปติดตามกันด้วยครับในการที่ท่านฟังคลิปลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีนี้ ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูเป็นเพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมนั้นจะพยากรณ์ให้ตรงใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คงเป็นไปได้ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีมีน ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เรียกได้ว่าดาวประจำตัวพฤหัสบดี เดินได้ตำแหน่งอุดเข้าสู่ภพที่ห้าในดวงชะตา ภพที่ห้ามีความหมายก็คือภพปุตตะความมีโชค ก็เท่ากับว่าความราบรื่นความโชคดีของลัคนาราศีมีนนั้น ก็จะเริ่มมา วิถีชีวิตมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ก็เรียกได้ว่าท่านมีโอกาสเจอความสุขระหว่างทางหลังจากที่ท่านได้เหน็ดเหนื่อยมานาน ผู้หลักผู้ใหญ่นับว่าจะให้คุณส่งเสริมดวงชะตาท่านดีมากขึ้น แต่ดวงชะตาท่านดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินในเดือนนี้โคจรเข้าสู่ภพมรณะ ร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวภพปัตตานิหมายถึงหุ้นส่วนคนร่วมงาน ก็เรียกได้ว่าลัคนาราศีมีนนะครับ อีกมุมหนึ่งท่านก็ต้องระวังเจอเรื่องหัวเสียมาจากคนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนที่ท่านเป็นคู่สัญญาในระยะนั้น บางท่านก็สามารถมีเรื่องขัดแย้งกับคนร่วมงานได้ บางทีเป็นการขัดแย้งกันด้วยผลประโยชน์ไม่ลงตัว หรือการตกลงกันไม่ได้ หรือเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบทางด้านผลประโยชน์ รวมถึงบางท่านอาจจะมีบ้างที่ต้องเสียเงินไปกับเรื่องของการงานบ้าง แต่ก็คงไม่เป็นไรครับ ดวงชะตาท่านดาวพุธช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธนั้นเดินตกภพมรณะในดวงชะตา ร่วมกับดาวพระอังคารบาปเคราะห์ ตรงนี้ต้องระวังส่งผลทำให้เรื่องการนัดหมายมักคลาดเคลื่อน ข่าวสารมักล่าช้า บางท่านก็มักมีเรื่องเอกสารหนังสือมักตกหล่นไม่เรียบร้อย จะเซ็นสัญญาจะทำอะไรทางการขีดเขียนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดวงชะตาท่านพอเข้าหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้ว ดาวพุธย้ายราศี และดาวพระอังคารก็จะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เรียกได้ว่าความราบรื่นของดวงชะตาลัคนาราศีมีนนั้นก็จะดีมากขึ้น บางท่านก็มีโอกาสมีดวงเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับทางด้านต่างประเทศ มักมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมเรื่องตำแหน่งงานในระยะนั้น ฉะนั้นในระยะช่วงครึ่งเดือนหลัง หรือแม้กระทั่งครึ่งเดือนแรกก็ตามแต่ ท่านเข้าหาผู้ใหญ่ก็ควรที่จะนอบน้อมไว้ให้มาก และเขาก็จะรักแล้วก็ดูแลท่านเป็นอย่างดีครับ วาสนาเรื่องการเงินของลัคนาราศีมีนนั้น โดยมากช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระอังคารเป็นดาวการเงินยังตกภพมรณะในดวงชะตาท่าน ก็เรียกได้ว่าภาระรายจ่ายภาระทางด้านการเงินของลัคนาราศีมีนก็จะมีเยอะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องควรตัดไว้ก่อน บางท่านนะครับก็มีภาระรายจ่ายมาจากคู่ครองหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนคนร่วมงาน ดวงชะตาท่านดาวพระราหูเป็นดาวเกี่ยวกับเล่ห์อุบาย กลโกง หลอกลวง เล่ห์เหลี่ยม ได้ทำมุมตรีโกณถึงดาวพระอังคารการเงินของท่านในภพมรณะ ก็เรียกได้ว่าการเงินของลัคนาราศีมีนทำอะไรก็ตามแต่ระวังถูกโกง ระวังถูกเอาเปรียบ บางทีมีเรื่องเสียเงินเสียทองแบบไม่น่าจะเป็น บางท่านก็ต้องระวังเสียค่าปรับ แต่พอหลังวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอังคารเป็นดาวการเงินจะย้ายราศีเข้าสู่ภพสุภะด้วยตำแหน่งเกษตร มีพฤหัสบดีเป็นอุดทำมุมดีถึง ก็จะทำให้ดวงชะตาท่านตั้งแต่หลัง ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไป วาสนาเรื่องการเงินท่านก็จะมีความราบรื่นมากขึ้น มักมีโชคทางด้านการเงิน บางท่านผู้หลักผู้ใหญ่มักให้คุณทางด้านการเงินด้วยครับ ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีมีนครับ สำหรับท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ในเดือนนี้นะครับ ต้องระวังดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะ โคจรได้ตำแหน่งดาวนิจที่ภพคู่ครองในดวงชะตาท่าน และดาวพุธเป็นดาวคู่ครองของท่านก็ได้เดินตกภพมรณะ ฉะนั้นก็ได้ได้ว่าหากท่านมีคู่ครองหรือมีศรีภรรยาหรือสามีอยู่ที่บ้าน บางทีก็ต้องระวังการขัดแย้งทางด้านความรัก หรือเป็นความรักที่ยังไม่สดใสเป็นรักที่ดูราบเรียบ บางท่านความรักเงียบเหงาเพราะเอาแต่ใจตน รวมถึงคู่ครองก็มักจะมีภาระรายจ่ายทางด้านการเงินในเดือนนี้ ก็เรียกได้ว่าเรื่องร้อนใจก็มักจะมาจากคู่ครองได้ บางท่านก็ต้องระวังคู่ครองสุขภาพไม่ดีบางทีเจ็บป่วยได้ ในระยะนี้มักดูห่างๆกับคนรัก รวมถึงตัวท่านเอง ดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรเข้าสู่ภพที่ห้าเป็นภพปุตตะรักใหม่ ตัวท่านเองก็มักจะเนื้อหอมบางทีก็จะมีใครหลายๆคนนะครับ เข้ามาในชีวิตท่านทำให้ตัวท่านเองหวั่นไหวได้ก็เพราะว่าภพปุตตะเป็นรักใหม่เป็นรักที่เหมือนเด็กบางทีอาจจะเหมือนความสุขในชีวิตของท่านมันเริ่มมาท่านก็ต้องระวังการเสียศีลธรรมในศีลข้อสามเอาได้ฉะนั้นตัวท่านเองจะต้องวางตนให้เป็น ดวงชะตาท่านนะครับพอหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ดาวพุธเป็นดาวคู่ครองย้ายราศีก็เรียกได้ว่าทำให้ความราบรื่นในชีวิตความรักความราบรื่นในชีวิตสมรสก็นับว่าดีขึ้นแต่ก็อาจจะไม่ทั้งหมดซะเลยทีเดียวนะครับแต่ทุกอย่างก็คงไม่เป็นไรยังสามารถผ่านพ้นไปได้เสมอครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองหรือยังโสดอยู่ในดวงชะตาพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวให้คุณโคจรเข้าสู่ภพที่ห้าภพปุตตะในดวงชะตาบางท่านก็มีโอกาสมีรักเข้ามาเป็นรักที่ดีมีความสุขแต่จะมีความสุขในตอนเริ่มต้น ผมมองว่านะครับบางทียังเป็นรักที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าความรักในระยะยาวนั้นดาวพุธในดวงชะตาในเดือนนี้ยังเดินตกภพมรณะอยู่ยังเป็นรักที่ยังคาดหวังเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นรักที่ฉาบฉวยความสุขระหว่างทางนับว่าดีมีความสุขได้ครับแต่พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วดาวพุธเป็นดาวเพศตรงข้ามจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะในดวงชะตามีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวให้คุณทำมุมดีถึงคราวนี้ความรักก็จะเริ่มคาดหวังขึ้นมาได้บ้างฉะนั้นหากท่านรักใครหรือชอบใครก็ตามแต่โชคทางด้านความรักถ้าจะมีนะครับก็จะไปอยู่หลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปสำหรับลัคนาราศีมีนนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้